สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายเวนิช ปู่วงเลขานุการพรรค สังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่สามสาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่อง มิถุนาการเมืองเดือด โดยไทม์ไลน์ เดือนมิถุนายน ที่น่าสนใจก็คือ เก้า มิถุนายน พรรคก้าวไกล นัด แถลง แนวทางคำชี้แจง การต่อสู้ ยุบพรรค กรณี ที่ นายทะเบียนคณะกรรมการการเลือกตั้ง ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกล กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยแล้วว่าการที่พรรคก้าวไกล นำเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไปหาเสียง และมีสสพรรคก้าวไกล สี่สิบสี่ คน ลงลายมือชื่อ ยื่นรัฐ รัฐสภาแก้ไขประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นั้น ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยแล้วว่าเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า หลายคน ยังเข้าใจคลาดเคลื่อน ผมดูคอมเมนต์ในโลกออนไลน์แล้ว วันนี้จะมาเรียนชี้แจงตรงไปตรงมา ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทั้งสิ้น คอมเมนต์ในโลกโซเชียล ต่างก็บอกว่าสส ยื่นแก้ไขกฎหมายไม่ได้เหรอ ทำไมยื่นแก้ไขกฎหมายแล้ว ถึงมีความผิด นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ร่างประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่พรรคก้าวไกล ยื่นให้รัฐสภา เพื่อจะดำเนินการแก้ไขนั้น ในหลายมาตราเป็นการลดพระราชอำนาจการคุ้มครอง องค์พระประมุขของไทย ซึ่งในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้นเขียนชัดเจนว่า ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข การแก้ไข กฎหมายคุ้มครองเกี่ยวกับพระประมุขนั้นต้องเป็นคนยิ่งกว่าครับ ไม่ใช่แก้ไขให้ เป็นโทษหรือการคุ้มครองเบาลงครับ นี่คือสาเหตุที่ทำไม ศาลรัฐธรรมนูญถึงวินิจฉัยว่าการยื่น ให้รัฐสภาแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นการ ลดการคุ้มครอง องค์พระประมุขของประเทศนั้น ทำไมถึงเป็นการล้มล้างการปกครอง นี่คือสาเหตุหลักครับ วันนี้ผมมาเรียนชี้แจงเพราะ ดูในคอมเมนต์ ยังเข้าใจคาดเคลื่อนสส ยื่นแก้กฎหมาย เสนอต่อรัฐสภาได้ไหมเสนอได้ครับ แต่จะต้องไม่ขัดกับหลักปกครองของประเทศด้วย ประเด็นต่อมา ครบสิบห้าวัน วันที่สิบมิถุนายนครบสิบห้าวันที่ นายกเศรษฐาทวีสิน จะต้องทำเอกสารชี้แจงกรณีสี่สิบสว ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัย นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ขัดขาดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่กรณีเสนอ ชื่อนายพิชิตชื่นบาน นำขึ้นทูลเกล้าเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เพราะเหตุแห่งถุงขนมสองล้านบาท โดยข้อกล่าวหา สี่สิบสวนั้นรู้อยู่แล้วว่า นำเสนอชื่อคุณพิชิตชื่นบานซึ่งขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้านั้นทำให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท เป็นการผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ ในกรณีที่นายกรัฐมนตรีจะนำเสนอชื่อ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนั้นต้องตรวจสอบคุณสมบัติให้ครบถ้วน จะต้องไม่มีข้อบกพร่องใดๆทั้งสิ้น เพราะคุณสมบัติรัฐมนตรีข้อหนึ่งที่สำคัญคือ มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นเชิงประจักษ์ คุณพิชิตชื่นบาน เคยถูกคำสั่งศาลให้จำคุกหกเดือนกรณีติดสินบนถุงขนมสองล้านบาทที่ศาลอาญา นี่เป็นสาเหตุหลักว่า ศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยว่า คุณเศรษฐาทวีสิน ขาดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ ถ้าผิดจริง คุณเศรษฐาทวีสินจะหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ที่คุณเศรษฐาทวีสินนำชื่อทูลเกล้าทั้งหมดนั้นจะต้อง หมดสภาพไปด้วย จะต้องมีการเลือก ในรัฐสภา เลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ และจะต้องมีการฟอร์มทีม รัฐมนตรีใหม่ ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าคุณเศรษฐา ผิดจริง แต่ถ้าไม่ผิดก็ดำเนินการทางการเมืองต่อไปได้ นี่ต้องมาลุ้นกันว่าหลังจาก วันที่สิบมิถุนายนซึ่งครบกำหนดการยื่นชี้แจงเอกสารนั้นคุณเศรษฐาทวีสินได้ออกมาให้สัมภาษณ์ กับสื่อว่าจะไม่เลื่อน การยื่นชี้แจงเอกสาร จะต้องให้ทันวันที่สิบซึ่งตอนนี้ คุณวิษณุเครืองาม ที่ปรึกษา ของนายกรัฐมนตรีนั้นกำลัง อ่านและ สแกนถ้อยคำเพื่อให้มันสละสลวยนี่ต้องติดตามว่าหลังจากวันที่สิบนั้น ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดพิจารณาวันไหน วันที่สิบสองมิถุนายน ศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกล นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า วันที่สิบสองนี้เป็นวันนัดพิจารณา ว่า ศาลจะพิจารณาโดย เฉพาะคำชี้แจงเป็นเอกสารของพรรคเพื่อของพรรคก้าวไกล หรือจะมีการไต่สวนพยานบุคคล หรือ ถ้าเอกสารชี้แจงของพรรคก้าวไกลล่าสุด ซึ่งเลื่อนมาแล้วสามครั้งนั้น คำชี้แจง มีเหตุผลเพียงพอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเลยศาลรัฐธรรมนูญก็จะวินิจฉัยเลย นี่ต้องติดตามและจับตาต่อไปว่า นี่เป็นคดีอีกคดีหนึ่งทางด้านการเมือง ว่าพรรคก้าวไกล จะโดนยุบพรรคหรือไม่ สิบเจ็ดมิถุนายน เลือกตั้งสวระดับจังหวัด แต่ว่า วันที่เก้ามิถุนายนนั้น จะต้องเลือกสวระดับอำเภอก่อน ถึงจะมาถึงวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนเลือกสวระดับจังหวัด แต่ข่าวล่าสุด คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ออกมาให้ข่าวว่าอาจจะเลื่อนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอออกไปก่อน เพราะศาลรัฐธรรมนูญล่าสุดได้รับ วินิจฉัย กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภานั้นขัดรัฐธรรมนูญ สองถึงสาม มาตรา ซึ่งกกต.ได้ออกมาให้ข่าวล่าสุดว่า ถ้าทำการเลือกตั้งไป แล้วเป็นโมฆะประเทศชาติจะสูญเสียงบประมาณ และจะเกิดการชดใช้ค่าเสียหายหลายล้านบาท จึงจำเป็นจะต้องเลื่อนรอฟังคำพิจารณาจากศาลรัฐธรรมนูญก่อน อันนี้เป็นข่าวนะครับ ต้องติดตามต่อไปว่า ท้ายที่สุดถึงวันที่เก้าจะได้รับเลือก สมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอหรือไม่ ถ้ามีการเลือกตามปกติ จากวันที่เก้ามิถุนาวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนก็จะเป็นการเลือกระดับจังหวัดต่อไป ซึ่ง นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาครั้งนี้มีเรื่องร้องเรียนก่อนการเลือกตั้งในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นร่าง ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งมี สองถึงสาม มาตราที่ศาลรัฐธรรมนูญ ได้รับวินิจฉัยแล้วว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่หรือกรณีคุณสมชายแสวงการ ได้ออกมาเปิดเผยหลักฐาน อย่างต่อเนื่องว่ามีการฮั้วกันในการลงสมัครสมาชิกวุฒิสภา อันนี้ก็ต้องติดตามข่าวต่อไป วันที่สิบแปดอัยการนัดส่งฟ้อง นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรต่อศาลอาญา ซึ่ง ต้องมาดูกันว่า นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตร จะไปตามนัดอัยการหรือไม่ เพราะ นำเรียนพ่อแม่พี่น้องตรงไปตรงมานะครับว่าการที่ อัยการนำนักโทษไปฟ้องที่ศาลอาญานั้น ศาลจะให้ประกันตัวต่อเมื่อ ไม่มี การหลบหนีไม่มีพฤติการหลบหนี ไม่มีพฤติการไปยุ่งเหยิงต่อพยานหลักฐาน แต่นายทักษิณชินวัตรนั้นมีพฤติการหลบหนีมาก่อน ก่อนที่จะเข้ามาในประเทศไทยวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมายื่นขอพระราชทานอภัยลดโทษ ยอมรับในฎีกาการยื่นว่าตัวเองทุจริตคอร์รัปชันจริง ยอมรับคำพิพากษาศาลจริงแต่ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว นี่เป็นพฤติกรรมการหลบหนีคดีหรือไม่ ซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญหลายคนออกมาวิเคราะห์ว่าถ้านักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตร มาตามคำสั่งอัยการวันที่สิบแปดส่งฟ้องศาลจะไม่ให้ประกันตัว ก็ต้องมาดูกันว่า ช่วงนี้ข่าวเงียบหายไป ซึ่งใบรับรองแพทย์นั้นให้รักษาตัว ถึงแค่วันที่สามซึ่งผ่านมาแล้วตอนนี้ยังเงียบอยู่ ก็มีข่าวบางกระแสว่า ไปแล้วทางช่องทางทางธรรมชาติบ้าง เช่าเรือไปกัมพูชาบ้าง หลายข่าวหลายกระแส แต่ต้องติดตามตามข่าวจากช่องกระแสหลักเท่านั้น ต่อมา ยี่สิบหก มิถุนายน เลือกสวระดับประเทศ นี่เป็นไทม์ไลน์การเลือกสว เก้า มิถุนาเลือกระดับอำเภอ สิบเจ็ด มิถุนาเลือกระดับจังหวัด ยี่สิบหก มิถุนายนเลือกระดับประเทศ ถ้ามีการเลือกตามไทม์ไลน์ที่กกต.กำหนดไว้ แต่ล่าสุดเหมือนที่ผมได้แจ้งตั้งแต่ต้นคลิปว่าการเลือกสวครั้งนี้มีประเด็นควรสงสัยหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญ รับไว้วินิจฉัย ไม่ว่าจะเป็นกรณีหัว ลงสมัครรับเลือกตั้ง ต้องติดตามและจับตาข่าวการเมืองต่อไปครับ ต่อไป ไทม์ไลน์ต่อไปถ้ามีการเลือกตั้งสวตามไทม์ไลน์ ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนด สอง กรกฎาคมจะประกาศรับรองสมาชิกวุฒิสภา นี่เป็นไทม์ไลน์การเมืองร้อนๆเดือนมิถุนายน ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยจะต้องติดตามและจับตา อีกประเด็นหนึ่ง สภาผู้แทนราษฎร จะเปิดสมัยประชุมสภา สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ประชามติร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และอีกร่างหนึ่งที่สำคัญ ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ซึ่ง จะเข้าสภาหรือไม่ต้องติดตาม เพราะประวัติศาสตร์ การยื่นเข้าสภาแก้ไข เสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนั้น พรรคเพื่อไทยเคยเสนอสุดซอยมาแล้ว โดยการเสนอครั้งแรก ในสมัยนั้นคุณภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งปัจจุบันเป็นรองนายกรัฐมนตรี เป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยและออกมาแถลงชัดเจนว่า จะนิรโทษกรรมเฉพาะประชาชน ผู้ที่เกี่ยวข้อง กับ การเห็นต่างด้านการเมือง โดนโทษการเมืองเล็กๆน้อยๆแต่ท้ายที่สุดวาระสอง มีสสพรรคเพื่อไทยเดินทางไปพบนายใหญ่ ที่ต่างประเทศกลับมายัดไส้พรบ ร่างพระราชบัญญัติที่ นักข่าวขนานนามว่า ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอยซึ่งรวมคดี คอร์รัปชันคดีคุณทักษิณชินวัตร เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย และต่อมา ก็ได้มีการลุกฮือต่อต้าน ประชาชนหลายล้านคนเกิดก่อกำเนิดเกิดกปปสขึ้นและรัฐบาลเพื่อไทยก็ล้มในที่สุด ต้องติดตามและจับตาว่า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐสภาจะเปิดประชุมสมัยวิสามัญนั้น พรรคเพื่อไทยจะ นำเสนอ ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมและจะมีการยัดไส้ช่วยนายใหญ่หรือไม่ และประเด็นที่ต้องติดตามและจับตาคือ แรกๆที่มีการ ศึกษาความเป็นไปได้นั้นมีพรรคก้าวไกลผลักดันอยู่พรรคเดียวให้มีการนิรโทษกรรม ผู้ต้องหาประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยซึ่งพรรค ร่วมนั้นเขาไม่เห็นด้วยอยู่แล้วรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนานั้นเขาไม่เห็นด้วยอยู่แล้วครับ แต่พรรคเพื่อไทยก็ไม่เห็นด้วย ตั้งแต่มีกรณีศึกษา แต่พอมีข่าวนายใหญ่ โดนอัยการสั่งฟ้องประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองพรรคเพื่อไทยกลับหลังหันแทบไม่ทันครับ กลับมาสนับสนุนให้ก้าวไกล นำเสนอประมวลกฎหมายอาญามาตรา ผู้ต้องหาคดีประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองใส่ใน พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่จะเสนอเข้าในรัฐสภาด้วย นี่ก็ชัดเจนครับว่า พรรคเพื่อไทย ในสมัยรัฐบาลนี้ ทำเพื่อใครครับ ไม่มีโจทย์เพื่อประชาชนแม้แต่ข้อเดียวครับ เพื่อนายใหญ่ล้วนๆครับ ฉะนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนได้ติดตามและจับตาการเมือง มิถุนายนเดือดอย่ากระพริบตาครับวันนี้ผมก็มา พูดคุยแลกเปลี่ยนกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพียงแค่นี้ครับ การเมือง เราไม่ยุ่งไปได้ครับเพราะการเมืองยุ่งกับเราทุกเรื่องฉะนั้นเราอย่าเบื่อการเมือง มึงมีมืดย่อมมีสว่าง สักวันหนึ่ง ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินแล้วเราจะได้นักการเมืองที่ดีมาทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนประเทศไทยไม่สิ้นคนดีครับวันนี้สวัสดีครับ